สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อง Putney นะครับเอาละครับวันนี้นะครับผมจะมาต่อนะครับกับคลิปนะครับหลังจากเมื่อวานเนี่ยพูดถึงเกมก่อนหน้านี้ไปแล้ววันนี้ผมจะมาดูนะครับบทเรียนที่เราได้จากเกมที่เจอกับเบลเยียมนะครับและความน่าจะเป็นในเกมที่เราจะลงตบกับจีนนะครับในช่วงค่ำวันนี้นะครับเอาละครับก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับถ้าใครมีชื่นชอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันในช่องทางนี้ด้วยนะครับเอาละครับพูดถึงเกมเมื่อวานนี้หน่อยนะครับที่เจอกับเบลเยียมนะครับเกมนี้นะผมเองก็ได้มีหน้าที่บรรยายด้วยซึ่งก็เห็นหลายๆจุดหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วล่ะเรามีโอกาสที่จะชนะได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆขัดๆเกินๆในบางจังหวะนะครับก็ถ้าไล่ไปทีละเซตเลยในเซตแรกที่เราแพ้ไป 22-25 จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงปลายเซตเรามีลุ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยผมว่าเรื่องการเซตเมื่อวานต้องยอมรับนะครับมือเซตอย่างชมพู่เนี่ยมันมีจังหวะบางจังหวะนะครับที่เรียกว่าน้ำหนักขาดไปหรือว่าบางทีเนี่ยเพื่อนเข้าไม่ถึงอะไรแบบนี้นะครับมันก็ทำให้จังหวะเกมรุกของเรามันติดๆขัดๆนะครับแต่ถามว่าเกมรับดีไหมเกมรับผมว่าก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในช่วงท้ายเซตแรกเนี่ยเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็คืออาการบาดเจ็บของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนั่นแหละครับที่มันทำให้หลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าหน้าเกมรุกของเราเนี่ยมันจะทำให้มีตัวเลือกน้อยนะครับบอลทับมันก็อาจจะน้อยไปนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพอมีน้องเตยมีน้องแนนพร้อมกันเนี่ยก็จะมีตัวหลอกนะครับทำให้ทางด้านของเบลเยียมเนี่ยเขาสับสนเหมือนกันนอกจากตัวหัวเสาที่เรามีอยู่แล้วทั้งน้องบีมหรือว่าจะเป็นน้องบุ๋มบิ๋มนะครับแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยในช่วงท้ายเซตแรกเราไปเสีย4แต้มรวดนะครับสุดท้ายก็แพ้เข้าไปนะครับก็ ดังนั้นเนี่ยพอจบเซตแรกอ่ะผมยังเชื่อลึกๆนะครับว่าทางด้านของทีมสาวไทยเราเนี่ยยังคงมีฮึดกลับมาได้แน่นอนเพราะว่าต้องบอกว่าผมเชื่อว่าชุดนี้เด็กๆทุกคนเนี่ยเขามีเรื่องกำลังจิตกำลังใจดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับในเกมกับเบลเยียมเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีอาการเหนื่อยล้าบ้างนะครับโดยเฉพาะบางตำแหน่งที่เราเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างชมพู่เองเนี่ยก็มีอาการเรียกว่าบางทีเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับไม่ได้จี้ไปที่น้องชมพู่คนเดียวนะครับแต่ว่าบางจังหวะเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเซตขาดเซตอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอ่ะโอเคกลับมาเล่นในเซตที่2นะครับไทยเราก็เรียกว่าดีขึ้นนะครับในการที่ใช้ line up ก็เป็นชุดเดิมเลยนะครับสำหรับสาวไทยเมื่อวานนี้เนี่ยในชุดที่2นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะมีทางด้านของพรพันธ์เกิดปราดนะครับก็จะมีทางด้านหัตถยาบำรุงสุขนะครับแล้วก็จะใช้ทางด้านของพิมพิชยานะครับแล้วก็ทางด้านของชัชชุออนแล้วก็อัชราพรมานะครับซึ่งแน่นอนว่าน่าจะเป็นชุดใหญ่ของเรานะครับซึ่งในเซตที่2เนี่ยเราก็สามารถนะครับ กลับมาเอาชนะเขาได้นะครับด้วยสกอร์ 25-18 ก็จะมองเห็นนะครับว่ามันเป็นเกมที่เราเริ่มกลับมาทำได้ดีนะครับในเซตที่ 2 เราขาดด้วยนะครับก็ช่วงต้นนะครับยังไล่ๆกันอยู่แล้วก็เป็นช่วงกลางเนี่ยที่เราค่อยๆขยับแซงขยับแซงออกไปนะครับเรามาไล่สุดท้ายเนี่ยเราก็ใช้เกมหัวเสาที่ดีนะครับเมื่อวานนี้น้องบีมก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีรวมถึงบุ๋มบิ๋มด้วยนะครับรวมถึงเกมบุกจาก3เมตรกลาง นะครับก็ทำได้ดีนะครับในเซตที่2รวมถึงเซตที่3เนี่ยกลับมาเนี่ยสาวไทยเองอ่ะผมก็ยังมองว่าก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้แม้ว่าตอนแรกก็มีเสียวเหมือนกันนะครับโดนทางด้านของเบลเยียมเขาเบียดมาเมื่อวานนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ย2เซตแรกเนี่ยบิดเฮอร์บอทยังไม่ค่อยมีแต้มมากนะครับยังไม่ค่อยแบบว่าแรงเท่าไหร่แต่พอหลังจากที่เขาขยับขยับมาเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าบริดเฮอร์บอทนะครับกลับเข้าสู่ฟอร์มได้สำเร็จนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเซตที่3ที่บอกไปเรายังเบียดเอาชนะไปได้แต่มาถึงเซตที่4เนี่ยเซตที่4ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะที่ผมเสียดายมากเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สามารถปิดบัญชีได้สักทีนะครับมีโอกาสจะปิดเขาหลายรอบมีโอกาสจะฉีกหักหลายรอบแต่เมื่อวานอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับเกมโดยรวมของเราเนี่ยไปกังวลลูกตีของเขาที่เรียกว่าอย่างบริดเฮอร์บอทเนี่ยปกติจะเป็นประเภทใส่พลังเยอะนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยพอหน้าบล็อกเราขึ้นเนี่ยบางทีเราไม่ได้ไปชิดบล็อกมากนะครับไม่ได้ชิดเน็ตมากเพราะว่าเราต้องการถอยมาเพื่อจะรับนะครับในบางจังหวะนะครับที่เธออาจจะตีแรงแล้วบริดเฮอร์บอทนะครับจะได้บล็อกอยู่จะได้มีแรงส่งที่เวลาบล็อกแล้วมันจะกลับไปฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทางด้านของเบลเยียมทั้งทางด้านของแฟนเกตเทลหรือว่าจะเป็นทางด้านบริดเฮอร์บอทเองเนี่ยก็เล่นได้อย่างฉลาดนะครับไม่ได้ใส่เต็มทุกลูกบางลูกเนี่ยหยอดแล้วมันทำให้ได้ผลด้วยนะครับรวมถึงทางด้านของเซตเตอร์อย่างฟานเดอร์ไบเวอร์เนี่ยเมื่อวานมีบอล2สวยๆให้เห็นหลายครั้งนะครับซึ่งจริงๆเมื่อวานเราก็มีเหมือนกันแต่ว่า ผมก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับบางทีมันเจอความหนักความเคี่ยวแล้วจริงๆเนี่ยผมมองอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าสาวไทยนะครับมีอาการเหนื่อยล้าพอสมควรนะครับจริงๆผมว่าน่าจะเกิดจากเกมที่เล่นกับเซอร์เบียนั่นแหละครับที่โอ้โหเราต้องอัดกันมา5เซตนะครับแล้วมาเจอกับทางด้านของเบลเยียมที่มีอาวุธหนักบริดเฮอร์บอทอย่างที่ก่อนเกมเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับอาวุธหนักของเขาคือบริดเฮอร์บอทแต่เมื่อวานนี้เขามีการสลับสับเปลี่ยนใช้ทางด้านของแฟนเกตเทลบ้างบางจังหวะก็ใช้มาริสเจนเซ่นนะครับที่มาตีไหลหลังบ้างนะครับดังนั้นก็ทำให้เขาพยายามออกอาวุธให้หลากหลายนะครับซึ่งเราเองก็พยายามรับมือแล้วนะครับแต่หลายๆจังหวะเองก็สู้ความหนักของเบลเยียมไม่ได้ด้วยนะครับก็ พอมาถึงเซตที่4เสมอกัน2-2ไปเซตตัดสินเนี่ยจริงๆอ่ะเซตตัดสินนะผมว่าโอกาสชนะของเราก็ยังมีอยู่นะแฟนๆวอลเลย์บอลก็เห็นอยู่แล้วนะครับแต่ผมคาใจอยู่หนึ่งจังหวะที่ชมพู่เนี่ยถูกจับ over นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็คุยกับพี่วรุษเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่มัน over จริงเหรออย่างพี่วรุษเนี่ยเอาผมเอาในมุมมองนักกีฬาเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยจริงๆมันไม่ over นะพอหลังจากแต้มนั้นนะเพราะว่าตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณแต้ม10กว่าๆทั้งคู่แล้วพอเราเสียแต้มนั้นอ่ะมันทำให้โมเมนตัมมันเปลี่ยนนิดนึงนะครับก็ทำให้สุดท้ายเนี่ย ไทยเราเนี่ยโอ้โหก็ แพ้ไปในที่สุดนะครับแต่ผมบอกเลยครับผมเชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนเนี่ยที่มาดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคิดเหมือนผมนะครับก็คือ เสียดายแต่ไม่เสียใจนะครับต้องเรียกว่าเสียดายเพราะว่าเมื่อวานนี้จริงๆอ่ะอย่างที่บอกไปแม้ว่าจะมีอาการเหนื่อยล้าของน้องๆให้เห็นนะครับแต่ว่าน้องๆเองก็เล่นอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เรียกว่าสู้แบบสุดใจแบบแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยให้อภัยได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เบื้องต้นเนี่ยต้องไปเช็คอาการบาดเจ็บของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งกันก่อนซึ่ง รายงานล่าสุดที่ถามมานะครับก็น้องแนนเองเนี่ยก็มีอาการเจ็บสะโพกนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปสแกนซึ่งสแกนแล้วเนี่ยก็เห็นบอกว่าไม่ได้มีอะไรหนักหนาแต่ต้องดูอาการของเจ้าตัวนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องอยู่ที่โค้ชด่วนนะครับว่าจะให้ลงหรือไม่ให้ลงนะครับเพราะว่าผมว่ามองระยะยาวดีกว่าเพราะมีอีกหลายสนามนะครับแล้วเกมนี้เจอกับจีนถ้าเกิดไปฝืนเล่นแล้วไปเจอเกมที่หนักเนี่ยน้องแนนอาจจะเจ็บเรื้อรังนะครับดังนั้นผมก็มองว่าต้องเช็คก่อนทุนในรายของปิยนุชแป้นน้อยเนี่ยตอนแรกเหมือนอาการจะหนักเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายกลับมาลงเล่นได้ดังนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็เกมเกาเยี่ยนจบไปครับผมถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับไม่เป็นไรครับเริ่มกันใหม่ในเย็นวันนี้นะครับเจอกับจีนนะครับซึ่งเจอกับจีนวันนี้นะครับโปรแกรมก็สามารถดูกันได้นะครับถ่ายทอดสดนะครับทางช่องวัน 31 ตั้งแต่เวลา 19:45 น.นะครับในการบรรยายวันนี้เนี่ยก็จะเป็นพี่วรุษวิเศษสิงห์นะครับกับพี่ไพโรจน์นะครับไพโรจน์กิ่งแก้วนะครับก็ติดตามกันได้เอาละครับผมมาพรีวิวในเกมที่เราจะเจอกับจีนกันหน่อยนะครับเกมเจอกับจีนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่หนักแน่นอนนะครับแม้ว่าชุดนี้เนี่ยจูถิงจะไปผ่าตัดข้อมือและไม่ได้มาก็ตามแต่พวกเขายังคงมีชุดใหญ่นะครับสำหรับทีมชาติจีนเมื่อวานนี้เนี่ยก็สามารถเอาชนะทางด้านของอิตาลีไปได้ 3-1 แบบไม่ได้ยากเย็นมากนักนะครับก็ที่น่าจับตามองก็คือตัวทำนะครับอย่างทางด้านของหลี่หญิงหญิงเนี่ยปีนี้เธอถือเป็นตัวหลักเลยนะครับเกมกับอิตาลีกดไป21แต้มด้วยนะครับรวมถึงตัวอย่างกงเสียงอยู่นี่ก็ยังถือว่าเป็นตัวเก่าที่ยังอยู่กับทีมนะครับแล้วตัวบอลเร็วของเขาเนี่ยอย่างหยวนซิงเย่หรือว่าจะเป็นหวังหยวนหยวนเนี่ยก็ถือว่ายังมีประสิทธิภาพนะครับอีกหนึ่งคนเนี่ยตัวหัวเสาที่สอดแทรกมานั่นก็คือจิงยี่ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาทำแต้มได้เหมือนกันนะครับในขณะที่เซตเตอร์เนี่ยคราวนี้เนี่ยเขาใช้ติงเสียเป็นหลักเหมือนเดิมนะครับซึ่งติงเสียเนี่ยโอ้โหการออกบอลของเธอเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายอยู่แล้วแล้วจีนเนี่ยอย่างแรกในเรื่องความสูงนะครับกินขาดเราเหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าไทยเราเนี่ยน้องๆจะเจองานที่หนักแน่นอนนะครับก็ต้องอ่านใจโค้ชด่วนนะครับว่าโค้ชด่วนจะส่งชุดเล็กหรือชุดใหญ่ลงซึ่งมีหลายกระแสนะผมเห็นว่าบางคนเนี่ยแฟนๆวอลเลย์อยากให้ส่งตัวสำรองไปเลยและไปเน้นในสัปดาห์ที่2นะครับซึ่งเราจะมีโอกาสพักนะครับแต่ถ้าเป็นในมุมมองโค้ชนะผมก็มองว่าเขาอาจจะส่งชุดใหญ่ไปเลยแล้วค่อยพักทีเดียวนะครับในช่วง period ที่เราได้พัก1สัปดาห์นะครับซึ่งเกมกับจีนเนี่ยผมมองว่าจะเป็นเกมที่จีนเนี่ยโอ้โหทุบเราเยอะแน่นอนอยู่ที่ว่าเราต้องเล่นเกมบอลแรกให้ดีนะครับถ้าบอลแรกดีเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะสามารถเข้าฝักเข้าฟอร์มได้อาจจะไม่ถึงกับชนะนะ เพราะว่าเล่นกับจีนยากอยู่แล้วนะครับผมว่าเก็บเซตได้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วดังนั้นเนี่ยจะเป็นเกมที่ยากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่าแฟนๆชาวไทยจะต้องเชียร์แน่นอนนะครับลุ้นไปให้สุดครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยโอกาสทำแต้มของตัวหัวเสานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชัชชุอรโมกศรีพิมพิชยากกรำอัชราพรคงยศยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็ตัวหน้าบล็อกเนี่ยอย่างทางด้าน middle blocker อย่างทางด้านหัตถยาบำรุงสุขถ้ามีโอกาสเนี่ยเล่นลูกไหลหลังเล่นลูกสั้นสวยๆเนี่ยก็น่าจะมีช็อตให้ได้ประทับใจนะครับก็เรียกว่าวันนี้มาพูดคุยกันประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงเพื่อนๆถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ